ไม่มีแชทดังเลยว่ะ งานมาเลยแม็กแปลกๆว่ะ เขาถามว่ามี S1000RR ผ่อนเดือนละ 3,000 บาทมีไหมครับแม็กกี้
S1000 ผ่อนเดือนละ 3,000
ใช่ใช่ใช่เนี่ยดูดิแม็กลูกค้านะ ผ่อนมาทักมานะฮะเดือนละ 3,000
อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู
โอ้ร้านเราจัดให้ได้อยู่แล้วขอมาเดี๋ยวแม็กกี้จัดให้
ทีมสงกรานต์เลยนะฮะอันนี้เราเดี๋ยวแม็กกี้พามาดู
ล่าสุดแม็กกี้เพิ่งไปดำน้ำมานะฮะสลายเต็มหน้าเลยฮะ
เต็มตัว
สลายเต็มหน้าหมดแล้วฮะตอนนี้
นี่นะครับ BMW S1000RR ราคาร้านเราขายอยู่ที่ 535,000 บาท สำหรับลูกค้าที่อยากจัดไฟแนนซ์และผ่อนแค่เดือนละ 3,000 บาท ถามว่ามีไหม มีคันนี้นะครับ ราคา 535,000 บาท ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 400,000 บาท
โอ้โห 400,000 บาทน้องแม็ก
ผ่อนเดือนละ 3,190 บาท ผ่อนได้สูงสุด 5 ปีหรือ 60 งวด ได้ 3,000 ไหม
ได้เลยครับสาแก่ใจเธอหรือยัง
ใครอยากขี่ S1000 ผ่อนเดือนละ 3,000 นะครับ บอกเลยว่ามาหาแม็กกี้ได้เลย เดี๋ยวแม็กกี้ดูแลให้
แม็กกี้ดูแล rate ตามงบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ไม่มีผิดหวัง 3,000 บาทเป็นเจ้าของ S1000 ได้นะครับผ่อน 3,000